เอาล่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับ Resident Evil 2 นะครับ part 4 กันแล้วนะครับ ก็เล่นมาไกลพอสมควรแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหมากรุกมันใช้ทำอะไรได้บ้าง ไม่อยากเก็บไว้เกะกะตัวละครเราเหมือนกันนะครับ นะครับ เก็บมาก็วิ่งไปอย่างนี้ครับ <coughs> เช่นเคยครับ อยากจะบ่นเหมือนเดิมครับ ประตูมันกด skip ไปไม่ได้นะครับงั้นผมกดข้ามไปเลยเนี่ยครับผมเป็นคนทำเกมมันกดข้ามได้ เอ้ยไปครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไรดี เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะอัพ ไออะไรนะ .a น่ารัก part 2ลงไปเองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะดูแล้วให้ความฮาหรือให้ความหงุดหงิดนะครับ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอก เล่นๆเอาหนุกๆดูขำๆโธ่ไม่ได้ทำเพื่อซีเรียสซะหน่อย ตอนนี้ใช่ ยังไม่ได้บอกเลย ตอนนี้ก็อยู่กับคุณก้องนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ คุณก้อง
เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้นะครับ อยากจะ cast Skyrim เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้จะ cast ยังไง Skyrim เล่นมาไกลพอสมควรแล้วก็อยู่ดีมา cast ตรงกลาง
แล้วก็ใส่มดนู่นมดนี่มดนั่น
เขาไม่ได้เรียกว่า mod ครับ เขาเรียกว่า Skyrim The Dark Custom ครับ
ต้มเฉยไม่ได้อะ
ฮะ
แล้วต้มเฉยไม่ได้เหรอใส่มดมืด
ไม่ได้ครับ มันต้องเป็น The Dark Custom ครับ ปรับแต่งซะขนาดนั้น
ใส่มดมืดเลยใช่ไหม
พึบเลยครับ mod โอ้โห มีหมดเลยครับ ทั้งชุดอุปกรณ์อาวุธตัวละครใหม่ เสื้อผ้าอะไร แต่ไม่รู้เหมือนกันจะ cast ยังไงอ้อแล้วก็
คุณรู้จักสิ่งที่เรียกว่ามดมืดไหมครับ
อ๋อยังไม่ได้บอกเลยนี่เรื่องไอ้นี่สำหรับไอ้ อุ๊ยตอนแมงมุมกัน ดูได้โอ้โหคุณก้องชนผมคุยเพลินเลย ไอ้อะไรวะลืมไปเลยดูได้จะพูดอะไรเมื่อกี้นี้อ๋อนึกออกแล้วไอ้ Skyrim มันก็อยาก cast จริงๆเพราะว่าลง patch ลง mod เสริมตัวนี่ไปด้วยอะไรนะไอ้ที่เราสามารถเล่นเป็นเผ่าแวมไพร์แล้วแปลงร่างได้อะนั่นน่ะชอบมากเลยสำหรับ เป็นนับว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากอะ มนุษย์หมาป่ามันน่าจะเล่นแรงกันได้นะ Skyrim อะผมอยากจะเล่นกับคุณก้องเพราะคุณก้องเขาเล่นเป็น ฝ่ายมนุษย์หมาป่าอยู่ไงแปลงร่างเป็นหมาป่าส่วนผมแปลงร่างเป็นแวมไพร์อยากจะลองบวกกันดูเหมือนกันว่าใครจะชนะครับ
คือผมเล่นตามปกตินะครับ
ก็มาเล่นตาม
ไม่เล่นกับคุณครับ
ปกติครับคุณก้องเขาเล่นตามปกติแล้วก็ไอ้นี่ ทำ quest เนี่ยที่กลายเป็นแวมไพร์อ่ะ ไอ้กลายเป็นหมาป่าโอ้ยเดี๋ยว fail แต่ผมก็ทำเหมือนกันนะครับเล่นตามปกติทำ quest กลายเป็นแวมไพร์ โอ้โห ไอหัวเป็ด อุ้ยสองตัวด้วยอ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วยาไม่มีเอ้ยอย่าตายนะอย่า กูรอดแล้วกูรอดแล้วเดี๋ยวออกมาก็เจอแม่งอีกครับโอ้ชิบหายเลยอ๋อไม่ได้ครับเราใช้คำหยาบมากไม่ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ ผมว่าวิ่งไปเลยดีกว่าแค่โดนกัดขายังไม่เป็นไรมั้ง
ได้ไม่แข็งแรงพอนะสงสัยต้องฟื้นฟูหน่อย
ฟื้นฟูวินัยนะครับ การฟื้นโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่ายอมอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็วิ่งไปเลยโอ้โห เฮ้ยรอดว่ะโดนกัดทีเดียวก็ประหยัดกระสุนอะ save ไปได้เยอะครับ โอ้จะไปถึงตรงนั้นไหมเนี่ยไอ้สองตัวเป็ดนั่น นี่ไงครับอุ้ยเฮ้ยอย่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววิ่งกระเพกอุ้ย ไม่ กูตาย โอเคอีกครั้งนะครับผมเมื่อกี้นี้ตายไปเอาปืนนี้มาล้างแค้นโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ไง เจ๋งเหรอ เรียบร้อยแล้วครับนอนหลับไปเสีย เสียงฟังจากเสียงแล้วมีอีกตัวนึงครับ ผมว่าใช้ปืนนี้เหอะอยู่ระยะทางไกลขนาดนี้ โอ้โหมัน ชะตากรรมเดิมครับมันจะฆ่าผมไม่ได้เลยไอ้ตัวเป็ดเนี่ย โอ้โหดูท่าลุกมันครับทุเรศมาก เปลี่ยนเป็นออโต้ครับ เรียบร้อยครับนอนหลับไปซะ โอ้ยเซ็งเลยตอนนี้ ตายไปรอบหนึ่งเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไรครับพวกเรามันต้องมีตายกันบ้างอะเล่นเกมแบบนี้มันต้องตายกันบ้างมันไม่มีทางหรอกที่จะไม่ตายเลย โอ้ทั้งยาทั้งสมุนไพรทั้งเลือดก็ไม่เหลืออะไรแล้วด้วยตอนนี้โอ้มันเป็นอะไรที่ สุดแสนจะลำบากลำเค็ญจริงๆ เสร็จแล้วก็รีบวิ่งให้ไวเลยครับว่าซอมบี้จำนวนมากจะเริ่มลุกขึ้นมานะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่โดนกัดแม้แต่ทีเดียว ไปต่อนะครับ เฮ้ยยังไม่ได้บอกไปเลยนี่อีกเรื่องนึงอ่ะเอ้ยแต่บอกตอนนี้คงไม่ทันแล้วแต่ก็บอกให้รู้ไว้ก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยน่าจะมี easy กับ normal แล้วยังมีมหา อภิมหา very easy อีกด้วยนะครับกูเข้าผิดห้องเลย อภิมหา very easy รู้สึกว่าจะมีอาวุธเกลียนให้3ชิ้นนะครับปืนกลปืนแก็บบินแล้วก็สุดท้ายเป็นไอ้เนี่ย ลืมอะไรวะปืนใหญ่อ่ะปืนใหญ่ที่ได้ตอนจบ เกมอ่ะ
Rocket Launcher ครับ
อะไรเมื่อกี้ใครพูดอะไรนะครับ
Rocket Launcher
Rocket Launcher ใช่ครับเหมือนที่ อย่างที่คุณก้องเขาบอกมาครับ
กันนำ กันนำชาย
คุณบีครับ
เอาคุณเกณฑ์ได้ชายก็มาแล้วครับตอนนี้
จะโม้ผลงานผม
อะไรนะครับจะมาพูดอะไร
ความจริงแล้วนะผมเป็นคนสั่งมันพูดเองแหละ
ว่างกันมากไงครับ <laughs> เริ่มมากันแล้วครับตอนนี้ ทีมงานเริ่มมากันแล้ว ไม่น่าเชื่อ ว่าจะได้ปืนที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่เอา
ไม่เอล
เนี่ยครับให้เลือกระหว่างปืนกลเนี่ยใช่ไหมล่ะกับกระเป๋า ถ้าหากว่าถ้าเล่นโหมดอภิมหาง่ายมันจะมีปืนกลนี้ให้เลยตั้งแต่ตอนเริ่มเกมซึ่งเชี่ยมาก ส่วนปืนกลที่ว่าเนี่ยครับถ้าเราเก็บมาจะมีกระสุนอยู่ 100% ซึ่งถ้ากระสุนที่ 100% ที่ว่านี่หมดเมื่อไหร่ก็จบครับ ไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถเติมกระสุนได้เลย เป็นอาวุธชิ้นแรกของเกมนะครับไบ Resident นะครับ ที่ใช้ช่องเก็บของ2ช่องนะครับ พูดติดๆขัดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราเก็บมาแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ เอ้ยเดี๋ยวเผลอเก็บปืนไปแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย ช่างมันครับ ผมรู้สึกว่าหากว่าใช้อาวุธพิเศษพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เราจะไม่สามารถปลดล็อกฉากเต้าหู้ได้นะครับ เอ้ยโหมดเต้าหู้ได้ แต่ก็ช่างเถอะผมไม่คิดจะปลดล็อกโหมดนั้นอยู่แล้ว ไม่ไหวจริงๆครับไอ้โหมดเต้าหู้เนี่ย เล่นยากเกิน เอาเป็นว่าผมขอ cast แค่นี้พอแล้วกัน cast ธรรมดาจนจบก็พอแล้วล่ะ โอ้มันยาวครับ เดี๋ยว cast Resident 2 อันนี้ รีออนจบเสร็จต้องไป cast เนื้อเรื่องเสริมของ แคร์อีก cast แคร์เสร็จเดี๋ยวไม่รู้จะ cast โปรเจกต์อะไรต่อค่อยมาลองคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับ เอาล่ะนะครับเพื่อความไม่เสียเวลารีบวิ่งต่อครับ เฮ้ยสงสัยแฮะไอ้ตู้เซฟนี่มันต้องมีอะไรสักอย่างสินะ ไม่มีเอกสารอะไรเก็บเลยเหรอ เสียงไม่พึงประสงค์แบบว่าอัปมงคลเริ่มมาแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาต skip แป๊บนึงนะโอเคนะครับ เมื่อกี้นี้เข้าไปดูในแฟ้มจดหมายครับว่า มีอะไรบ้างก็ได้มาครับ2236โอ้โหกระสุนปืน shotgun ครับกับอะไรอยู่ข้างในอีกอันนึง แผนที่ครับ ก็เช่นเคยอะได้มาไม่เคยดูครับ เอาล่ะปิดไปตู้เซฟไร้ประโยชน์ มันเริ่มมากันแล้วครับ ตอนนี้เริ่มแห่มากันแล้ว2ตัวนี้ที่ผมไม่ได้ฆ่าตอนแรก คงจะเล่นแบบภาคแรกไม่ได้หรอกครับ ที่เจอทุกอย่างก็ฆ่าให้หมดเลยครับ คงไม่ไหวหรอกภาคนี้กระสุนค่อนข้างที่จะ drop ยาก แถมปืนก็กิ๊กก๊อกอีกต่างหากลำบากเลยตอนนี้กำเบยกำเบยโทษเถิด มากันต่อเลยนะครับ ก็ได้กุญแจเมื่อกี้มาจากการคำนวณก็รู้สึกว่าต้องเข้าไปในห้องนี้ครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตึกโตะตึกตึกโตะตึกตึกโตะโตะโตะเอือ อยากจะ cast เหมือนกันนะครับแม็กพิกเซลนี่แต่ไม่รู้จะ cast อะไรเพราะได้เล่นเกมจบไปแล้ว เอาไว้ฮะลมดีเดี๋ยวจะมาพยายามปลดล็อกฉากนั่นให้ได้ละกันไอ้ที่มันต้องเล่น chapter ให้ได้ สีทองทุกอันอ่ะแล้วจะปลดล็อกออกมาว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้แล้วกันนะครับวันนั้น
ฉากตายทุกฉากเลย
มีปัญญา
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่คุณก้องบอกครับฉากตายทุกฉากไม่รู้เหมือนกันสมองผมจะไปก่อนหรือว่าจะ สำเร็จก่อน กับการ cast เกมนั้นนะครับ
สมองคุณต้องหายไปเลย
สมองหายไปเลยนะครับคุณก้องบอกโอ้
ในนามแห่งไมพิกเซล
แย่เลย
ในนามแห่งไมพิกเซล
แม็กพิกเซล นะครับ
ตึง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 
เฮ้ยอันนี้ผมก็แก้ไขไม่ถูกเหมือนกันนะแป๊บหนึ่งนะมันไม่มี notepad หรืออะไรบอกเลยเหรอ เก็บไปครับไม่เป็นไร เอ๊ะมันให้ทำอะไรถึงผ่านนะผมจำไม่ได้จริงๆอันเนี้ย จ้าเหอะลองกดมั่วๆเดี๋ยวก็รู้คำตอบเองครับเชื่อผมดิ13 12 11ลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ อันนี้ และสุดท้ายครับ อันนี้ มันก็เหลือแค่สุดท้ายละอันนี้1 2แล้วสุดท้ายครับจบสิ้นกันที เห็นไหมครับเป็นไงมันให้เรียงอะไรผมเองก็ไม่รู้นะนี่ ปล่อยมันไปครับอ๋อฟันเฟือง ฟันเฟือง Anti-Gear Golem ครับเดี๋ยวตอนหลังเอาไว้ใช้ปลุก Anti-Gear Golem พลังโจมตี 3,000 ได้ เอาล่ะนะครับขอเติมเลือดก่อนนะครับ
คุย
ไม่ต้องมาทุยครับคุณก้องครับมันจะต้องเรียกได้ครับ Anti-Gear Golem ผมเชื่อครับฟันเฟือง เท่มากครับฟันเฟืองอันนี้ เสียงอะไรไม่พึงประสงค์เมื่อกี้นี้
เองนะครับ
อันตรายครับอันตรายครับเล่นเกมนี้ เราจะรีบวิ่งแบบ เหมือนเดิมครับ speedrun แล้วครับตอนนี้ผมจะไม่อะไรมากแล้วครับผมจะวิ่งไปแบบไม่คิดชีวิตแล้วตอนนี้ speedrun มาแล้วครับ speedrun ผมนึกออกแล้วครับว่าต้องเอาฟันเฟืองนี้ไปใส่ที่ไหนผมจะไม่ spoil อะไรมากครับแต่ผมจะบอกว่า part นี้จะมีอะไรมันๆที่ดูในอีกไม่ช้านะครับ เรื่องมันๆเกี่ยวกับคนที่อยู่ในคุกเมื่อกี้นี้ แล้วก็ศัตรูคนใหม่ครับผมบอกแค่นี้แหละ ที่เดี๋ยวเราลุ้นเอาเองนะครับไม่ชอบ spoil เอาละนะครับ กลับมากับ ทางเข้าสถานีตำรวจนะครับ อยากเห็นตอนที่นี่มีชีวิตจัง ตอนที่มีคนเยอะๆทำงานกันคงมีความสุขกันน่าดู ฟื้นฟูวินัย นะครับคุณก้อง
ฟื้นฟูหน่อย
ฟื้นฟูวินัยโอ้โหตกใจเฮ้ยมันร้องแล้วว้าวกึ้ง เฮ้ยไม่จบครับกึ้งผมหลบได้ครับผมรอดตาย ผมรอด เย้ เฮ้ยอะไร ตกใจนิดหนึ่ง อ๋อนี่ไม่ต้องไปสนใจครับเพราะเราจะไม่ผ่านทางนี้แล้วครับปล่อยซอมบี้มันมาครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ ไอ้ตรงนี้อะไรสมุนไพรแดงโอ้เสียดายแฮะ จะวกกลับมากดก็คงจะวกกลับมาก็คงไม่ได้ละเพราะว่าเราจะไม่กลับมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะมานะครับเมื่อการคำนวณถูกต้อง ประตูนี่ท่าทางจะเก่ามากนะครับ เอาละ เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้ผมชักจะเป็นกังวลเลยนิดหน่อยแล้วครับต้องวิ่งก่อนเพื่อเช็คนู่นอ๋อเนี่ยจำได้แล้วจำได้แล้ว จากข้าวของที่ผมพกมานะครับเดี๋ยวจะได้รู้กันครับว่าผมพกมาสเปซสปาแบบนี้ แหม ไม่ได้เลยจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ย เอาล่ะ นี่ครับ เอียดเอียด โอ้โหมันทิ้งไปเลยครับแต่แน่นอนครับผมลั่นวาจาไปแล้วผมจะไม่กลับไปห้องเมื่อกี้ผมจะไม่กลับไปครับ โอเคนะครับเอ๊ะ ผมว่าผมคิดอีกทีดีกว่าผมเสียดายไอ้สมุนไพรสีแดงเมื่อกี้ขอ skip นะครับ เอาล่ะโอเคนะครับเมื่อกี้นี้ขออภัยจริงๆนะครับขออภัยอย่างสุดซึ้งเลยที่ skip ไป แหมก็ทำไงได้อะสมุนไพรสีแดงสมุนไพรหายากเสียดายอะก็เลยต้อง skip กันนิดนึงนะครับ อย่าว่ากันเลยนะครับอันนี้ เปิดฟันเฟือง เพื่ออะไรผมลืมไปแล้วเหมือนกันอันนี้ อ๋อเนี่ยมันมีนี่อยู่ข้างในอ่ะตัวหมากรุกตัวสุดท้ายเนี่ย พอเก็บปุ๊บเราก็ลงไปเลย ฟิว
No!
No
Get away!
ออกไป เป็นผมนี่กัดมันไม่ขาดเลยเนี่ยผมไม่ปล่อยมันเข้าไปในตัวผมหรอก ผมกัดขาดกัดแล้วสะบัดด้วยอ่ะ เท่จริงๆครับ เหมือนจะไม่พอใจบางอย่างนะครับอันนี้ วิ่ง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 เกิดอะไรขึ้นต้องรีบไปดูครับ ทิ้งเขาไปไม่ได้หรอกครับเขาเป็นคนเกือบดี
Ben!
แบท มึงเป็นไงบ้างอะ
Can you still hear me? Come on, answer! Damn! I don't believe this. I almost got the story. <coughs> Ben.
เบน
<laughs> Bitter irony. The chief of police, a ครั้ง co-conspirator.
เหมือนมันจะรู้ความลับบางอย่างนะครับแต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรู้อะไรเพราะผมเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวประกอบเท่านั้นไอตัวนี้
Get that scum. Make him pay. Hang in there, Ben.
เอาเป็นว่าผมจะไม่ skip แล้วกันนะครับฉากคุยอะ
Oh, my chest. It's burning. What's wrong?
เอด้านนี่ก็ไม่สนใจตัวนั้นเลยนะครับ
Good God, what was that?
วิ่งเข้ามาบ่นอีก อะไร เอาเป็นว่าใครอ่านออกก็ ช่วยมาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันคืออะไร ผมจะไปอย่างช้าๆแล้วกันนะครับ เผื่อคุณจะ stop ดูกัน รู้สึกจะเป็นของวิลเลียมเบอร์กินนะ ครับ
Where are you going, Ada?
แต่ผมยังไม่บอกครับวิลเลียมเบอร์กินนั่นคือใครไปรอลุ้นกันเอาเองครับ
To the chemical plant. I have a feeling that's where I'll find John.
Ada, wait! Hey!
เฮ้ย อ้าว
Do you read me, Claire? We now have access to the back of the parking lot.
โหลีออนแล้วนี่ เนื้อหอมมาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไปผู้หญิงอีกคนนึงก็ ติดต่อมา เลย
I'm getting out of here and heading to the sewer.
เนื้อหอมจริงๆ
Can you meet me there?
I'm on my way.
โอ้มึงไม่น่าตายเลย โอ้ไม่ดับกระสุนด้วย ใจร้ายกันจริงๆในห้องก็ไม่มีอะไรให้เก็บเลยตายไปดีแล้ว คุณก้องครับอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยเดี๋ยวอย่างเงียบสิครับผมกลัว
กลัว
โอ้โหถั่วแล้วครับให้กำลังใจผมมากเลย ต่อครับไปกันต่อเลยเหอะปล่อยเขาไปครับเขาตายแล้วเราช่วยเขาไม่ได้ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เกือบดีของสังคมก็เถอะ
เกือบ
เกือบไงครับเกือบไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีครับ
ทำไมครับทำอะไรกิน
อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไร ลงบันไดไปหวังว่าตอนที่ผ่านแมงมุมคงจะไม่โดนพิษนะครับ ไม่รู้มาอยากจะขอแจ้งอะไรนิดนึงนะครับไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดมาจากการเซตค่าผิดหรืออะไรถ้าสังเกตดีๆจะไม่มีน้ำเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับอันนี้เห็นแต่เป็นรอยน้ำเวลาเราเดินเหยียบเท่านั้น ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับในความไม่สมบูรณ์ของเกม เอ้ยเอาเนื้อเรื่องเป็นหลักดีกว่าเราเน้นคุณเนื้อเรื่องกับความเร็วในการเล่น
นี่คือการแถนะครับ
เพราะ นะครับแน่นอน โอ้ย
หรือเรียกว่าแถ
แถนะครับแถไม่ใช่นะครับโหดูสิไม่เหลือยาแล้วว่ะไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
แถและการไม่เสร็จครับ
ผมจะไปรอดไหมเนี่ยผม
ผมไม่เหลือชีวิตแล้วไง
แสดงถึงซีพีคนเล่นไม่
ยังครับไอ้ปืน 100% ที่ผมเก็บมาผมจะได้ใช้ก็ตอนนี้แหละครับ จะเจอสิ่งไม่พึงประสงค์ข้างหน้าผมจำได้ครับแน่พูดยั่วรวมกันครับเดี๋ยวจะได้รู้กันครับว่ามันเป็นตัวอะไร เราเรียกตัวนี้ว่ากล้องตอนยังเป็นมนุษย์อยู่นะครับ
อะไรนะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรครับคุณก้อง <coughs> เห็นไหม จ้า โอ้โหหน้าตามันก็ เคยดูหนังเรื่องเอเลี่ยนหรือเปล่าครับคล้ายๆกันเลยอ่ะ มีตัวอ่อนด้วย แค่ตัวนี้ก็อยากแยงนะมีตัวอ่อนอีก เอาไปเอาไปยังไม่ยุ่ง
อีเรื่องนะ
ไอ้ตายสิเว้ย โอ้โห เมื่อกี้มันจะทำอะไรผม นี่ใส่สวิตช์แล้วไปเลยได้หรือเปล่าเนี่ย ใส่ไม่ได้อ่ะงานเข้าแล้ว ตายยังวะ ตายยังวะ ตายแล้วมันตายแล้ว ตายสักทีไอ้หน้าประจวด โอ้โห แล้วไม่ drop อะไรให้เราด้วยนะครับดูมัน ครับเรามายืนดูตอนมันตายกันครับจะเสียเวลานิดหน่อยแต่ผมก็อยากดูจุดจบมันครับฆ่าแล้วไม่ drop อะไรด้วย drop กระสุนผมไปเกือบ 58% เอ๊ะไป 42% นะครับ ดูมันครับดูมันคิดว่าจะหนีก็คิดว่าจะหนีผมไม่ได้เหรอครับอย่าหวังเลยครับโอ้โห จ้า อะไรเนี่ยโอ้มีงี้แล้วตกใจรีบเข้าประตูโดยด่วนเลย เสียเลือดเปล่าๆแล้วครับ ตกใจ โอ้ยเล่นอยู่อ่ะ ผมไม่ตามมานะ
Ada!
ไอ้ด้า
What was that all about? Running off like that was reckless and stupid. Those zombies are everywhere. Not to mention that thing that got Ben.
I was there, Leon. I know.
Look, Ada, as an officer, it's my job to look out for you. But we're not going to get through this alive if we don't work together, okay?
All right. We'll do this your way, for now.
เช่นเคยครับไม่เห็นฉากไม่เห็นแม่น้ำครับคงต้องทำใจกันนิดนึงนะครับตรงนี้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับในความไม่สะดวกเช่นเคย ดูสิครับเห็นขาเห็นอะไรกัน เฮ้ยแต่คิดในแง่ดีนะ อย่างน้อยมันก็ทำให้มองเห็นโลกทัศน์ใบใหม่นะถึงแม้จะมองไม่เห็นแม่น้ำก็เหอะแต่เห็นอย่างอื่นที่เป็นโลกทัศน์ใบใหม่แทน แหม ในที่สุดเราก็มาถึงห้องนี้แล้วที่มีเลือดไหมมีเลือดไหมตูต้องการเลือด โอ้กระสุนปืนครับ โหผมอยากได้เลือดแม่งให้กระสุนปืนมา แล้วกุญแจนี่มันใช้ทำอะไรอ่ะผมลืมไปแล้วเหมือนกันนะ เก็บไปครับไปปืนนี้เราไม่จำเป็นแล้วครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่ากุญแจเผื่อได้ใช้อะไร งั้นก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ To be continue ครับ รักนะจุ๊บๆ